Squat เหมือนกันแต่ได้แตกต่างกันคืออะไรฟังให้จบครับ พอพูดถึงท่า squat ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักท่านี้ถูกไหมแต่ก็มีหลายคนที่มีความเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะ เรื่องแรกนะครับที่จะต้องถอดออกจากหัวเลยคือ squat เข่าห้ามเลยปลายเท้า ลองนึกภาพตามผมนะ ถ้าสมมติว่าเราตัวสูงและเขาบอกว่า squat ห้ามเข่าเลยปลายเท้า มันจะมีสภาพยังไงบ้าง ลองดูเข่าห้ามเลยปลายเท้าปุ๊บ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถฝึกได้เต็มระยะนะ เพราะว่าเราจะเข้ากับทฤษฎีที่ว่าเข่าห้ามเลยปลายเท้า ดังนั้นคำว่าเข่าห้ามเลยปลายเท้า ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ เข่าสามารถเลยปลายเท้าได้ เพราะว่าสรีระของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกัน โอเคไหม และอันถัดไปนะครับ การ squat เนี่ยมันสามารถฝึกได้ สอง แบบด้วยกันก็คือ squat เพื่อหน้าขาแล้วก็ squat เพื่อก้นของเราเอาแบบแรกก่อน squat เพื่อหน้าขาของเรา การจัดระเบียบร่างกายทำยังไงบ้าง สิ่งสำคัญนะครับในการ squat เนี่ยเพื่อให้ได้หน้าขาเนี่ยคือการวางเท้า สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำถัดไปคือเรื่องของรองเท้านะครับ เวลาเพื่อนๆเลือกรองเท้าเนี่ยพยายามเลือกรองเท้าที่เป็นพื้นแฟลตนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นรองเท้า running รองเท้า running เนี่ยถูกออกแบบให้ไถไปข้างหน้านึกออกไหมเพราะว่ามันใช้วิ่งมันไม่ได้ใช้ในการออกกำลังกายแบบ weighttraining นะครับ ฝึกขาเนี่ยผมแนะนำเลย Converse หรือไม่ก็ Vans เนี่ยฝึกได้ค่อนข้างโคตรดีเลยนะ เดี๋ยวจะมาสาธิต squat เพื่อหน้าขาก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยการวางเท้าอันนี้สำคัญมากขาของเรานะครับขนานกับหัวไหล่ แล้วเวลาเราย่อลงนะครับ เวลาเรานั่งลงสำคัญเลยก็คือหลังของเราลงไป อ่า movement ช้าๆแบบนี้นะครับ แต่หลังยังตรงอยู่นะ ปุ๊บนั่งลงไปขึ้น หนึ่งลง ปุ๊บ สอง เห็นไหมผมย่อลง หลังตรงนะครับขึ้น ปุ๊บ ปุ๊บ ส่วนต่อไปคือการ squat เพื่อก้นนะครับ มาดูที่การยืนเหมือนเดิมกางขาออกแบบนี้ กว้างกว่าหัวไหล่นะครับ เปิดปลายเท้าออกแล้วก็นั่งลงปุ๊บหลังตรงนะครับ โอเค หลังตรงนั่งให้สุดเลยขึ้น หนึ่งลง ช้าๆขึ้น สองโอ้โหก้นทำงานเต็มที่หันข้างนะครับหลังตรงนะปุ๊บ นั่งให้สุด ขึ้น หนึ่ง สองอ่าอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บ คือหลังเนี่ยสำคัญมากบางคน squat เนี่ยหลังโค้งแบบนี้ อันนี้อันตรายมากนะครับไม่ควรนะถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำหนักที่เยอะเนี่ยเราจะพยายามใช้หลังงัดซึ่งมันอันตรายกับหลังล่างมากๆครับดังนั้นเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วนะครับ squat เนี่ยมันสามารถฝึกได้กี่แบบลองเอาไปปรับใช้กับการฝึกขาของเราดูกันแล้วกันว่าเราต้องการหน้าขาหรือว่าก้นสู้ๆครับ